สวัสดีครับ วันนี้เราจะสอนเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการอ้างอิงเซลล์นะครับ เปลี่ยนจาก อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ หรือ row column นะครับ สังเกตนะครับ เวลาเราคลิกที่เซลล์นะครับ มันจะขึ้นเป็นตรง name box ตรงนี้นะครับ เป็น อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง ตรงนี้ก็คือรูปแบบการอ้างอิงเซลล์นะครับ เป็น row column นะครับ ก็คือแถวกับคอลัมน์ อย่างเช่นคลิกตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่ง ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง ซี สอง ก็คือแถวหนึ่ง คอลัมน์สองนะครับ แถวก็คือในแนวนอนอย่างนี้นะครับ เนี่ยแถวหนึ่ง อันนี้แถวสอง แถวสาม ซึ่งหลายคนจะคุ้นเคยกับการอ้างอิงเซลล์แบบที่เป็น A ใช่ไหมครับ สมมติเราคลิกตัวนี้มันก็จะเป็น เอ หนึ่ง แต่ตอนนี้มันเป็น อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง ก็คือ reference type คือการอ้างอิงชนิดการอ้างอิงของมันเป็นแบบ row column ครับ มันจะแสดงเป็น อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ซี สอง อะไรเงี้ย อาร์ สอง ซี หนึ่ง อะไรเนี้ย ให้มันเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ลงมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วไปที่ more คลิกที่ option นะครับด้านซ้ายมือนะครับ คลิกที่ Formula นะครับ ตรง Working with Formula นะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง reference style นะ เอาออกครับ แล้วก็กดโอเคครับ สังเกตว่าการอ้างไอ้รูปแบบการอ้างอิงเซลล์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกตัวนี้มันก็จะเป็น เอ หนึ่ง คลิกตัวนี้ก็จะเป็น เอ สอง คลิกตัวนี้ก็เป็น บี หนึ่ง บี สอง อี ห้า ข้างบนนะครับเห็น A B C D E F เป็นรูปแบบการอ้างอิงเซลล์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ